วิธีแก้แค้นคนที่ทำร้ายคุณอย่างสาสมที่สุด สวัสดีครับ ผมอาจารย์ช้างจิตประภัสสร คุณสังเกตไหมฮะ เวลาที่คุณมีทุกข์จากคำพูดของคนอื่นมากมายเลยครับ คุณกำลังตกอยู่ในเกม และคุณก็ไปรับรู้เรื่องราวต่างๆทำให้อะไรเกิดขึ้นครับทำให้ตัวคุณไม่สบายใจแทบจะเป็นจะตาย บางคนนี่ซึมเศร้าเลย เพราะอะไรครับ เพราะเรารับรู้เรากำลังตกอยู่ในเกมที่เขากดดันเขาใส่ไว้ให้คุณครับ วิธีแก้ไขง่าย ๆเลยครับ คือคุณรับรู้ให้น้อยที่สุด แล้วก็ให้อภัยครับ ยิ่งคุณให้อภัยมากที่สุด มากขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ คุณทำไปเลยครับทำทำทำให้อภัยไปเรื่อยๆ และคนที่กำลังให้คุณอยู่ในเกมเขา เขาจะไม่สามารถนะครับ ที่จะให้คุณ ตกเป็นเป้าหมาย เป็นเหยื่อในข้อมูลต่างๆ หรือสิ่งที่เขากำลังใส่ร้ายคุณไม่ได้เลยครับ และสิ่งต่างๆนี่แหละครับ มันจะกลับไปสู่ตัวเขาอย่างสาสม เขาจะทุรนทุราย เอ๊ะทำไมแกล้งคุณใส่ร้ายในเรื่องต่างๆ แล้วเฮ้ยคุณยังวางเฉย แค่คุณให้อภัยและทุกๆอย่างมันจะดีขึ้น คุณจะรู้สึกสบายขึ้น และทุกๆอย่างมันจะไม่เป็นตามเกมที่เขาวางไว้นะครับ เทคนิคง่ายๆอย่างนี้นะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ ใครอยากได้ข้อมูลนะครับ ติดตามที่เพจอาจารย์ช้างจิตประภัสสรครับ สวัสดีครับ